ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักกะ ธัมมังบูเชมะ เจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการะนะสังฆังบูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังปันเต โสจิระปารินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสารนังคัจฉามะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะพุทธมามกาปิโต สังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้วกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต แต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือมงคลตื่นเปล่าไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทินสา ธุ